วันนี้ผมพามาตลาด สวนมะพร้าวนะครับ ตลาดสวนมะพร้าว ตลาดสวนมะพร้าวอยู่ตรงไหน ขวามือนี่เลี้ยวขวามือจะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ไปโรงพยาบาลเทพปัญญา ถ้าเลี้ยวซ้ายไป รวมโชคไปตลาดรวมโชคไปแม่โจ้นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก่อนถึงปั๊มน้ำมันนะครับ สังเกตสายแรงสูงดีๆง่ายๆเลย ก็เปิดมาตั้งนานแล้วผม ไม่ได้มาสักทีนึง เพราะว่าตลาดนี่มีแค่ครึ่งวันเช้านะครับ เสาร์อาทิตย์ครึ่งวันเช้า ฟุตทักเพียบเลย ก็ เป็น ตลาด พื้นเมืองของ ภาคเหนือของเชียงใหม่นะครับ อันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ กาดบะป๊าว อ่ะเราไปดูชื่อกัน บะป๊าวบะป๊าวกาดแปลว่าตลาดนะครับ แล้วก็บะป๊าวก็แปลว่ามะพร้าว
เฮ้ยอย่ามองนะไป เดี๋ยวเราขายก่อนเข้านะครับ ขอลงทะเบียนด้วยนะครับ สแกน QR code ได้นะครับ
วันนี้หนุ่มหล่อสาวสวย มาเที่ยวด้วย <laughs> มีใครจำได้แล้วใส่แมสอย่างเงี้ย <laughs> มีเสาร์อาทิตย์แล้วก็เท่าที่ผมรู้นะครับ มีแค่ช่วงเช้า โอ้โห มา ผมกำลังอยากรู้ไอ้เรื่องนี้พอดีเลย ผมเห็นผมก็เลย เดี๋ยวนะ ผมต้องสั่งอะไรผมถึงจะได้ลองกินชุดเนี้ย เอสเปรสโซ่ใช่ป่ะ อ่ะแก้วหนึ่ง กำ คั่วอ่อนได้ครับ
มันจะติดเปรี้ยวนะครับ
กลางดีกว่า คือกำลัง ศึกษาเรื่องนี้อยู่ ที่นั่งก็จะประมาณว่าในสวนมะพร้าว
ปั๊มหาดหินแล้วก็ติดกับปั๊มหาด
โคตรธรรมชาติเลยแหนยังอยู่เลยครับ ยังไม่ได้เอาออก <laughs> เฮ้ยแต่มันร่มเย็นดิเฮ้ย อ๋อมีการแสดงของเด็กด้วย เดี๋ยวผมเดินพาไปดูก่อน ผมเดินไม่เป็นระบบแล้ว เราควรจะเดินผ่านร้านค้าก่อนใช่ไหม ของกินนี่เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันมีอะไรนะ ของพื้นเมืองขายไหมเพื่อขนม อันนี้เป็นขนมไทย
ตะโก้ไหมคะ
อันนี้อะไรคกกระทะ ไข่กระทะไข่นกกระทา ก็ อุ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้องโดนแน่เลยเดี๋ยว หมูจักตอกหมูเส้น ก็ มีการแสดงด้วยนะ ก็ จริงๆแล้วผมบอกเลยว่าถ้าเกิดการแสดงของเด็กเนี่ยผมไม่อยากเข้ามาถ่ายเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ของ YouTube เนาะ ก็ไม่เป็นไรเราวันนี้เราพาเที่ยวเพลงมันก็โดนอยู่แล้ว <laughs> อ๋อ ตอนนี้เป็นไฮไลท์เลยมีตัดผมฟรีด้วย ตอนนี้มีช่างอยู่3โต๊ะนะครับตัดผมฟรี
สดชื่นทั่วทั้งนคร แดดดอกเอื้อพมรทั้งนครทุกคนใจดี มี เขาช่วยกัน บ่ว่า
กาดมะพร้าว ผมเรียกใหม่เลยนะครับว่าตลาดต้นมะพร้าวนะครับตลาดสวนมะพร้าวดีกว่า อุ้ยลูกยังเต็มอยู่เลย หมายถึงลูกมะพร้าวนะ ถ้ามาจากในเมือง วิ่งไปเส้นแม่โจ้ จากโรงพยาบาลเทพปัญญาประมาณกิโลหนึ่งเราจะเห็นปั๊มน้ำมัน คาเทคนะครับ เลี้ยวซ้ายก่อนถึงปั๊มนะครับ เลี้ยวซ้ายมานิดเดียวก็เห็นเลยครับ
แล้วพี่หวันไปไหนล่ะ
ก็พาเดินดู ร้านนี้จัดดูน่ากินอ่ะน้ำส้มร้านน้ำส้ม ที่จอดรถเยอะนะครับ ที่จอดรถนี่ได้หลายร้อยคันเลยกว้างมาก ด้านนี้มันเป็นตลาดผักอ่ะผมจำไม่ได้มันชื่อตลาดอะไรนะ แม่โจ้พลาซ่าหรือเปล่าน่าจะใช่แม่โจ้พลาซ่า เนี่ยอยู่ด้านหลังเลยแล้วก็ มีสะพานข้ามมา ก็ บรรยากาศแบบง่ายๆนะครับโคตรชิลเลยแบบ สบายๆอยู่ในสวนมะพร้าวเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้เดือน กุมภานะครับตอนนี้มีแค่ครึ่งวันเช้านะครับ มีเสาร์อาทิตย์ครับครึ่งวันเช้า
ดอกไม้
ร้านกาแฟก็มีอ๋อผมสั่งกาแฟไว้เนี่ยลืมเลย
เบ่งบานสลอน ปวงพมรผู้พึ่งสอดใส
ก็ ชิลดีชิลดีโอ้ดูเห็นป่ะเนี่ยถ้ามองทะลุต้นมะพร้าวไปเห็นรถจอดเพียบเลยเป็นร้อยอ่ะ
ลมพัดไม้มาสู่บ้านตู
กว้างมากเลยที่จอดรถ
ผู้แน่สัตว์เข้าสอดส่องหู ว่าสีจมปูถูกปั๊มเจ้าหนึ่ง
ผมพาไปดูตัดผมฟรีก่อน
เก้ามันตายไป
เสียงดังหน่อยนะลำโพงมันหันหน้ามาทางนี้พอดี
มันเส งลำกิ่งเนิงตายโกนโตยแนวดอกพิกุล ก็คือดอกแก้วไปเป็นของเปิ้น แล้วเน
อันนี้คือตัดผมฟรีนะครับ ตอนนี้เห็นอยู่ตอนนี้เห็นอยู่ตอนนี้คือมีช่างอยู่3คนนะครับ นี่คือ มันไม่ใช่เอกลักษณ์อะแต่ว่ามันบ่งบอกว่าเนี่ยเชียงใหม่อะครับ จะเป็นสไตล์นะแบบชิลๆง่ายๆพอ ผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะแบบรู้สึกได้ถึงความเป็นเชียงใหม่เลยอะ
เนี่ยค่ะทุกทีจะเป็น
จัดร้านดูน่ารักดีอะ
อย่างนี้ให้ลูกค้าค่ะ ก็จะมีอันนี้ค่ะ มาเลือก
กระจุกโอ้อ๋อนี่ดริปกาแฟ
มีค่ะนั่งก่อนค่ะ
ผมสั่งกาแฟร้านนู้นไว้แล้วผมขอเข้ามาถ่ายหน่อยนะ
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะไม่คิดตังค่ะ
พี่ผมขออนุญาตถ่ายชุดนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกดริปกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันไม่มีที่อื่นเหมือนก็ตรงที่เขาใช้ไม้ไผ่
ค่ะ
เนี่ย
อุปกรณ์มีหลายเซตหลายชุดนะคะ
ไม้ไผ่อุปกรณ์ไม้ไผ่ เจ๋งเจ๋ง
ค่ะเป็นอุปกรณ์มีหลายเซตหลายชุดค่ะ
อ๋อก็ ผมขอถ่ายอุปกรณ์หน่อยนะ
ได้ค่ะแล้วก็ขายด้วยค่ะทำเองขายเองค่ะ
อ๋อ สั่งกินได้ขายด้วย
ได้ค่ะ
ชุดดริปกาแฟนะโอ้โหเฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นเจ๋งดิชุดนี้เท่าไหร่ครับชุดนี้
350ค่ะจะมีกระดาษดิฟ
350
หวดชุดแก้วแล้วก็ช้อนกาแฟค่ะ
เจ๋งไหมล่ะ <laughs> สุดยอดสุดยอด ขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ปีน้อยจาก
ชอบ
ขอ
เดินชิวดิ
ตามกำลมเปิ้นมา
เดี๋ยวนะ พ่อค้าเขาชงกาแฟให้ผมแล้วมั้งผมขอเดินกลับไปเอากาแฟก่อน
ว่านายมีจู บ้านวังสิงคำฝ่ายตั้งปูนเปิ้นมาใส่
เดี๋ยวนะคนเยอะ
ประจำบ้านวังสิงคำเปิ้นมามั่นก็ไว้แล้ว
ไปทางนี้ดีกว่า ก็ถ่ายแบบง่ายๆเนาะเพราะว่ามันสายชิลอยู่แล้ว ลากยาวไปเลย
น้องนางเว้นแก้วก็ตกลงแล้วบ่ใจกา
ผมเห็นแบบไหนคนดูก็เห็นแบบนั้นไปเลยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องไปตัดต่อ
ก็วิวา เมื่อได้จาพี่น้อยไทยหูเงา
บรรยากาศชิล ไม่เสียค่าเข้านะครับเข้าฟรีนะครับ
ส่วนใจยาบ่สมเปิ้งเจ้าพอเขียนเข้าขอ
เดี๋ยว ขอไปเอากาแฟก่อน
เงินทองไป
โอ้ น่าเดินน่าเดินครับ
บ่ไม้เกี่ยวข้อง มาล่างมองต่ำก้อย
อันนี้คั่วกาแฟเหรอครับ
คั่วกาแฟครับ
ไม่เคยเห็น
ครับ
<laughs> ใช้แก๊สเหรอครับ
ฮะ
ใช้แก๊สใช่ไหม
ใช้แก๊สครับ แก๊สปิกนิก
อ๋อ
ออกแบบเองเลยนะอันนี้ก็ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือที่คั่วกาแฟเหรอ
ดีไซน์ดีไหม คล้ายๆตัวนั้นนะพี่เขาออกแบบเองเลย
อันนั้นมินิอันนั้นได้120 กรัมอันนี้ได้300 กรัม
อันนี้เหมาะกับเดินทาง
แคมปิ้งเนาะ
แคมปิ้งเวลาไปแบบ
ครับ
ร้อนไหมร้อนไหม
ไม่อันนี้โชว์แต่ทำได้ด้วย
ไม่ร้อนเลยนะของไฟ
อ๋อทำมาโดยโอ้โหทำเอง เฮ้ย
ทำขายด้วย 2,000 เท่าไหร่นะพี่
2,200
ไอตัวนี้
2,200
อันนี้ของนอกอันนี้ของอังกฤษอันนี้เครื่องชง อันนี้ไม่ได้ทำแต่
อันนี้เขาไว้ทำอะไรนะ
ชงกาแฟเอสเปรสโซ่เดี๋ยวดูครับ
นี่ไงครับ อัดมา
ผมกำลังเพิ่งจะศึกษาเมื่อคืนนี้เอง
ครับ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะแบบนี้นะเข้าท่านะ
กำลังฮิตบ้านเราเลยกำลังเห่อเลยครับผมกำลังดู YouTube เมื่อคืนกำลังเริ่มศึกษา
คือมันถ้าอันนั้นมันต้องใช้ไฟฟ้าอันนี้มันเหมาะกับแบบคนกินแล้วเข้าป่า
เข้าป่า
ไม่มีไฟฟ้าเงี้ย
ผมกำลังเห่อแคมปิ้งผมกำลังเห่อกางเต็นท์
มาได้เลยพี่สายดอยอยู่แล้วผมอะ
สายดอยเหมือนกัน
สายดอยอยู่แล้วแต่สายมอไซค์นะผมได้รถยนต์
ไม่เกี่ยวขอให้มันเป็นเต็นท์นะ
สายดอยเลยครับ
เฮ้ย อ้าว อันนี้ทิปกะ
แล้วแต่จะใส่
ฮะทิปหรือว่าราคากาแฟ อ๋อทิปบ็อกเนาะ กาแฟต่างหากใช่ไหม
กาแฟแล้วแต่จะให้ครับ
โอ้เหมือนกับกาแฟชูใจ ก็คือ
นั่งสังสรรค์ไป
เขาเรียกอะไรนะราคานี่อยู่ที่ความพอใจจะจ่ายเท่าไหร่ก็ใส่กระปุกเข้าไปเลย
อ่า
อ๋อชอบเฮ้ย คอกาแฟมาศึกษาดูเองนะครับสำหรับคอกาแฟที่นี่เฮ้ยไม่ธรรมดาถ้าใครไม่ชอบคอกาแฟหรือว่าไม่ชอบกาแฟนะกดข้ามไปก่อนก็ได้ผมกำลังเมามันกับการทำกาแฟ เนี่ยชุดนี้ เครื่องคั่วกาแฟร้อนไหมเนี่ย ไม่ร้อนเครื่องบดเครื่องคั่วกาแฟด้วยแก๊สกระป๋องโอ้ไอเดียยอมเลยเฮ้ย
ถึงทางบ้านผมมันมีเครื่องแบบเนี้ยแต่ว่าเขาไปบดอะไรพริกไทยอะพี่
เฮ้ยมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นับถือไอเดียแล้วนี
ใช่เหมือน่กันเลยแต่ว่าเออมันก็ออกคล้ายๆกัน
เครื่องชงกาแฟ
ไม่
เฮ้ย
ต่างประเทศเขาไม่มี
เจ๋งอ่ะ <laughs> นี่อีกอ่ะ
ใช้เครื่องบด ไทยบดข้าวคั่วบดข้าวโพด
เดี๋ยวนะ ผมเป็นคนไม่กินกาแฟ
บ้านเราอ่ะ
แต่ว่าไปเที่ยวบ่อยไปรีวิวบ่อย
แต่พอเราบอกบ้านเรา
นะเข้า
ทำแทนได้มันบอกว่า
กลายเป็นคอกาแฟไปแล้วตอนนี้
เราต้องเปรียบเทียบ
จากคนกินกาแฟกระป๋องเซเว่น เริ่มมาชอบ กาแฟแบบนี้แล้ว โอ้ นี่ถ้าเกิดใครชอบรีวิวร้านกาแฟหรือทำกาแฟเนี่ยมารีวิวแบบนี้นี่ได้เป็นคลิปเลย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะลืมจุดประสงค์ของผม Coffee Slow Bar ขอถ่ายหน่อย กาแฟคั่วมือคั่วสด บดชงชิมโอ้เจ๋งเจ๋ง ก็ จุดประสงค์ผมคือมารีวิว ตลาดสวนมะพร้าวนะครับ หรือกาดบะป๊าว กาดบะป๊าวบะป๊าวหนึ่งมะพร้าวห้าวเนาะ สองมะพร้าวห้าว มีเรื่องเล่าเชียงใหม่กับลำปางเขานับมะพร้าวกัน คนเชียงใหม่เขานับหนึ่งมะพร้าวห้าวสองมะพร้าวห้าวสามมะพร้าวห้าว คนลำปางเขานับ เป้าหนึ่งเป้าสองเป้าสามเป้าสี่เนี่ย อะไรนะ อันนี้เป็นคำเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกเป็นคำหยอกล้อกันอะ <laughs> หนึ่งเป้าสองเป้าสามเป้าสี่เป้านะคนลำปางเขานับ ก็น่าเดินมากเลยนะสำหรับตลาดนี้ ก็ผมคงไม่เดินแล้วเดี๋ยวผมจะตัดคลิปแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเป้าหมายผมว่าจะไปซื้อหมูเส้นเนาะหมูจากตอก แล้วก็หาอะไรกิน แล้วก็ จะนั่งดูเขาทำกาแฟเนี่ยชอบ เฮ้ยโคตรหลากหลายเลย ผมว่า อ่ะผมถ่ายให้เป็นแถมท้ายคลิปแล้วกันเนาะถ้าเกิดใคร ไม่ดูก็กดข้ามไปเลยครับ ส่วนใครชอบสายกาแฟก็กดดูต่อได้เลยเดี๋ยวผมจะถ่ายท้ายคลิปมาแล้ว
เออเห็นไหม
แล้วแพงด้วยนะเครื่องตัวเนี้ย
ปึ๊บ
อันนี้คือกดคือดันน้ำไปหากาแฟ
ใช่เหมือนเครื่องอะแต่ใช้มือ เข้าท่าเลย อย่างกับที่เปิดขวดไวน์
ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นที่เปิดโอ้โห
ปลูกป่าในใจคน ใช่ใช้คนเทียมต้นไม้
เอาละเอาไปเอามาคลิปนี้จากตลาดต้นมะพร้าวกลายเป็นกาแฟไปแล้ว เจ๋งดิอ่ะ โอ้โหอันนี้ของเราด้วยเหรอเนี่ยเจ๋งไปเลยร้อนไหม
ไม่ร้อนพี่กินได้เลยไม่ร้อน
โอ้โห ผมคอน้ำตาลนะผมใส่น้ำตาลมีไหม
ไม่มีครับ
กาแฟ อันนี้คือกาแฟสดนะครับ
กาแฟสด
ไม่มีน้ำตาลนะครับเพียวๆอ่ะ
ผสมน้ำให้แกหน่อย
ฮะ
มันออกเปรี้ยวๆ
อ๋อโอเคเคยได้อยู่ครับได้อยู่ นี่นะครับแก้วนี้เท่าไหร่
แล้วแต่
โอ้แล้วแต่จะให้ <laughs> ลืมไป เอาละ เขาท่า หอมหอมมาก
ดูขอน้ำร้อนเพิ่มสักหน่อยก็ดี
เดี๋ยวนะ ผมเริ่มชอบร้านนี้มาก
เออจิบไปอะไรก็ได้
อุปกรณ์เยอะหลากหลายดิ แล้วก็ที่เจ๋งจริงๆก็นั่นนะเครื่องคั่วนะ อ๋อนั่นคือต้องจับเวลาใช่ไหมครับ
จับครับ
ขายพร้อม
เดี๋ยวรออีก3 นาทีพี่มาถ่ายตอนเทเลย
ถ่ายตอนเทจะได้ควันเลย อันนี้ก็เข้าไทยทำมันลูก
อ่ะเขาบอกว่าอีก3 นาทีพี่มาถ่ายนะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่เขาคั่วเสร็จแล้ว
ไม่ขมเลย
อ่ะเวลาผ่านไป3 นาทีเขาบอกว่า
เดี๋ยว
กาแฟที่มันขมเพราะว่าเราคั่ว
เนี่ย พอมันจะสุกแล้วอุณหภูมิมัน
กาแฟจริงๆแล้วไม่ได้ขมครับ
เขาจับเวลาเนาะแล้วอุณหภูมิดูควันขึ้นเลย
เดี๋ยวเทก็เป็นควันเลย
เดี๋ยวขอเวลาอีก 30 วิ กาแฟที่มันขมมันอยู่ที่ระดับเราคั่วถ้าเราคั่วอ่อนมันจะเปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยว
ครับ ถ้าคั่วกลางความเปรี้ยวจะหายไปจะเพิ่มขมมานิดนึง
อ๋อ
แต่กาแฟที่ดีที่สุดคือกาแฟติดเปรี้ยว
กาแฟอะไรนะคะ
อย่างนี้แหละ
ติดมันเปรี้ยวนี่แหละครับคั่วอ่อนนี่แหละครับ
2,200
มันต้องติดเปรี้ยวหน่อยนะ
เปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยวดีเหรอคะ
ดีครับแต่เราโดนปลูกฝังมานานว่ากาแฟมันต้องขมอ่ะพี่เรียบร้อยโอเคนะ
เขาออกแบบ เขาออกแบบเองเลยว่ะ เขาออกแบบเองเลยนะพี่น้อง
อันนี้กาแฟอะไรในเอสเปรสโซ่ป่ะครับอะไรนะอาราบิก้านะครับ
อาราบิก้าครับ อาราบิก้า
จ้า
เชียงใหม่มันก็ต้องอาราบิก้าเนาะ
ครับ
ปลูกกันเยอะมาก
อันนี้จะเป็นคั่วกลางครับ
เออ
คั่วอันนี้คั่วกลาง
คั่วกลาง
ก็จะเปรี้ยวน้อยหน่อย
ครับใช่ครับเปรี้ยวน้อยหน่อย
อันนี้เปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยวน้อยหน่อย ถ้าคั่วอ่อนจะเปรี้ยวเยอะครับ
ชอบเนี่ยผมชอบบรรทุกกาแฟ
มันคลาสสิกดีเนาะ
อันนี้อยู่ไหนคะนี่
อยู่สันปะคอยครับ
สันปะคอย
ครับ
เอาสักช็อตไหม
ป่า
กินอย่างนี้ก็ได้นะเหมือนเรากินมะขามคั่วนะครับ
เอาอันนี้ช็อต
ไม่เลยเหรอ
ก็นี่เขาบีบทีละครั้ง
<laughs> เหมือนกินมะขามคั่ว
ลักษณะเดียวกัน
ไปแก่
ผมเห็นเขาไปเคลือบช็อกโกแลตอะ
ผมก็ผสมน้ำร้อน
ไปเที่ยวที่ผาฮีอะเขาไปเคลือบช็อกโกแลตอะ
ผมก็ผสมน้ำร้อนมา ช็อตนึงมันได้แค่นี้นิดเดียว
ชิมได้นะครับนั่งก่อนเลยครับ
อ๋อค่ะได้
เดี๋ยวเราผสมน้ำเดี๋ยวเขากดให้ดู
เจ้า
โอ้ยอุปกรณ์นี้มันเหมาะกับสายแคมป์มากเลยนะสายเต็นท์นะ
ต้องสูงนะเพื่อนจะนั่งได้บ่ล่ะ
ได้
มันเตี้ยไหม
ไม่เป็นยังค่ะได้
กลัวขา หัวเข่า
ผมว่าผมจะไปหาอะไรกินผมยังไม่ได้ไปเลยนะ <laughs> เพลินเพลิน
ไม่หนูชอบยืนหนูชอบยืน
เดี๋ยวขอเป็นข้อมูลเผื่อคนอยากรู้อันนี้ทีละ200 กรัม
กะลา
อะไรนะ
เพราะกะลาแล้ว
อันนี้ ครั้งละเท่าไหร่นะ
อ๋อผมคั่ว
เสียดายไม่ได้เอา
หม้อผมคั่วได้300 กรัมสูงสุด
ไปขายกะลา
สูงสุด300 กรัม
ครับแต่ถ้าใบนั้นนะ
ต่อตัวนี้นะ
ต่อตัวนี้ครับ
ถ้าตัวเล็กนี่
120
120 บาทเครื่องมือ
120 กรัม120 กรัม
220 กรัมช่วงชุดนี้เท่าไหร่นะ
2,200
2,200 รวมเตาแก๊สด้วย
ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นไม่เกี่ยว
เฉพาะอุปกรณ์ตัวบนนะครับ
เฉพาะอุปกรณ์หม้อคั่ว
อ๋ออันนี้ 2,200
เฉพาะ
แล้วจะมีช้อนมีอะไรได้ให้ด้วย
ออกแบบเองเลย
แล้วตัวนี้อ่ะตัวนี้ขายไหม
มันเหมาะกับคนเข้าไป
ตัวนี้ 3,400
ตามที่ว่าเขาเรียกไป
ตัวนี้ 3,400
ครับเพราะว่ารุ่นใหม่จะติด
กางเต็นท์
เออไปกางเต็นท์นะ
ลูกปืนถ้ารุ่นเก่ายังไม่ได้ติดลูกปืนนะครับ
คนชอบที่กางเต็นท์
อ๋ออัน
อ๋อเขาใส่ลูกปืนให้มันหมุนนะ
นั้นเขาเสียบอันนี้เนาะ
วาง
ให้มันหมุนคล่องขึ้นนะครับ
นี่ก็เสียบตรงนู้น
อันนี้แบบนี้เขามีขายทั่วไปแต่อย่างนี้แกออกแบบเอง
ก็ มาดูก่อน เลือกซื้อได้ด้วย
เอาเสียมใส่แก๊ส
มาลองได้เลยครับลองคั่ว
กระป๋อง
ใช่
ได้เลย
แก๊สกระป๋อง
เนี่ยเฉพาะชุดเนี้ย
2,200
2,200
ใส่แก๊สกระป๋องเอา ยังก็ลูกมะพร้าวเนี่ย
ต่อไปอาจจะไม่ได้ใช้แก๊สกระป๋องก็ได้นะเมืองจีนเนี่ย มันทำไฟฟ้า
อ๋อ
จุดออกมานี่เป็นแก๊สเลยอ่ะเจ้า
ครับ
เหรอ
มันจะได้รสชาติของกาแฟไปทำอย่างหนึ่ง
ถ้าไฟฟ้านี่นะ
ครับ
อ๋อ
อารมณ์การคั่วมันก็จะไปกันทำอันหนึ่ง
อ๋อ
ครับประมาณนั้นนะ มันจะได้ไปคนละอย่างคนละอย่าง
เราไม่ได้ต้องการแค่กาแฟใช่ไหม
กดจับออกมาแล้วเนี่ย
เราต้องการขั้นตอนมัน
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกทำกับมือ
ไอ้กาแฟ
อันนี้เขาเรียกเครื่องกดกาแฟเหรอพี่
นะ
เครื่องกดกาแฟเหรอ
เครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ
โดยเฉพาะ
ครับ
เขา
อย่างอื่นไม่ได้ได้เฉพาะเอสเปรสโซ่
ก็ได้เอสเปรสโซ่ครับ ที่เหลือมันก็อยู่ที่ระดับการคั่วระดับ
มีศิลปะเนาะ
การใช้กาแฟ
โอ้โห
เพิ่นออกแบบเองเลยเนี่ยขายพร้อม
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ของอังกฤษ
ไม่อันนี้
ไอ้นัทเอาผม
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
ผสมน้ำร้อนให้เพิ่นบอก
อ๋อให้คุณชิมก่อนก็ได้แล้วครับแล้วเดี๋ยวค่อยผสม
ลองดู
ครับชิมก่อนชิมก่อน
มันออกเปรี้ยวๆ
โอ้มีโปงลางแสดงด้วย
ก็แล้วแต่ชอบอะครับ
โอเคนะครับสำหรับ <laughs> กาดมะพร้าวนะครับ ชอบ ก็ หลากหลายดิ โอ้ช่วงนี้ดื่มน้ำมะพร้าวแล้ว ฟิตปังโอ้กำลังฮิต โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ
กาดบัตรกาด
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า จาก เดี๋ยวนะผมอธิบายทางให้เป็นตอนจบแล้วกัน นะผมมาจบตรงนี้แล้วกัน จากในเมืองขวามือนะครับจากในเมืองมาประมาณกิโลหนึ่งแล้วจะเจอตลาดเนี่ยครับ ตรงนี้เขาเรียกแม่โจ้พลาซ่านะครับที่เขาขายพวกขายส่งพวกผักนะครับ ไปอีกประมาณ300เมตรก็จะเจอ แยกตลาดรวมโชคนะครับ เราเลี้ยวซ้ายก่อนถึงปั๊ม คาวเทคครับ ที่จอดรถเยอะ ที่แรกผมตั้งใจจะมากินกะเพราถาด กะเพราถาดร้านนี้อร่อยไม่ใช่กะเพราถาดกะเพราธรรมดาเนี่ยคนชอบเผ็ดร้านนี้อร่อย ราคาสูงนิดนึงนะบอกเลยแต่อร่อยหมูเยอะ เดี๋ยวขอข้อมูลก่อนหน่อย พี่อันนี้มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
มีวันอังคารด้วยครับ อังคารจะมีเริ่มอังคารเนี่ยครับจะถึงเนี่ยเป็นยูนาน market เป็นอีกธีมหนึ่ง
เป็นอีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่ง
แต่ธีมงานจะเป็นพวกเคยไปกาดนัดจีนยูนานไหมครับ
กันนัดกินอยู่นัดไม่ครับ
ที่อยู่บ้านฮ่อบ้านฮ่อที่เป็นพืชผักผลไม้พวกดอยอ่องขางพวกอะไรเงี้ยครับ
บ้าน โอ้เป้าหมายผมจะไปอยู่บ้านห่อยังไม่เคยเข้า
เนี่ยจะมียกวันที่
อันนั้นเป็นอิสลามไม่ใช่เหรอเอาจีนอิสลามเนาะจีนห่อเนาะ
อันนั้น อิสลามใช่จริงๆอิสลามครับมุสลิมครับแต่ว่าอันนี้เป็นรวมๆครับรวมๆครับ
จะเพิ่มวันอังคารอีกวันหนึ่ง
อังคารที่23นี่เป็นวันแรก
อังคารที่23
7 โมงเช้าถึงบ่าย2โมงเหมือนกันครับ
ถึงอันนี้ถึงบ่าย 2เหรอ
ครับถึงบ่าย2โมงครับ
อ๋อ
ถึงบ่าย
พอดีผมอัดคลิปมาถึงตรงนี้นะครับปรากฏว่า ไมโครโฟนผมแบตหมดครับ ผมก็เลย ต้อง เอาเสียงเพลงเข้าใส่แทนนะครับจริงๆก็สาระของคลิปก็คือจบอยู่ตรงนี้แล้วครับไม่มีอะไรแล้วเพียงแต่ว่าผมยัง ชอบแล้วก็ อยากจะถ่ายต่อเก็บไว้ดูนะครับหมายถึงร้านกาแฟนะครับแล้วก็บรรยากาศนิดหน่อย ที่อยากจะเก็บไว้ ถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วก็กดข้ามไปได้เลยครับดูช่องอื่นคลิปอื่นต่อได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบกาแฟสายชงกาแฟก็ เป็นของแถมแล้วกันนะครับเป็นของแถมหลังคลิปท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาเพลงใส่แล้วกันเนาะพอดี ไมโครโฟนผมแบตหมด เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วมันไปโดนปุ่ม มันก็เลยทำงานจนแบตหมดเลย ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับแนะนำเลยครับเนี่ยครับการชงกาแฟ เทคนิคหลายอย่างเลยซึ่งผมไม่ใช่คอกาแฟนะผมไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยผมก็เลยไปนั่งดูเอา มีอุปกรณ์ขายด้วยนะครับ หลายๆอย่างเลยเนี่ยตัวอย่างในคลิปเนี่ยครับ ให้ความร้อนมันดันกาแฟออกมา ส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยไอ้กาแฟสกัดเย็นเนี่ยเขาบอกตัวนี้4 ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เป็นแก้ว ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ